อืม
แก้บ่ได้นะ ได้มัน
อืม ไดมันบ่ทำงาน
แม่น
อืม เลยงานเข้าน้องไส้ตลอด <laughs> น้องไส้กับแม่เปลี่ยนกันเนาะ เออ
ลางเทื่อก็ไปซีเฮือนเข้าคันมีเงิน
นี่นะ อืม
ไม่ต้องเข้า
เหมือนตำข้าว
โดย
อ๋อได้เงินจากพันตำข้าวนะ
ได้ห้าพัน
ได้ห้าพันแม่นเหรอห้าพัน
นี่ห้าพัน
โอ้ห้าพันสิบเทื่อบ่ได้นี่
ห้าพัน
ห้าพันสิบเทื่อ
จังหน่อยเสียเงินให้คอยอีกเออจะเอาแล้วเสียเงินให้คอย
ใช่ <laughs>
นี่
โอ้แม่นความลาวพี่น้องเอ้ยโอ้โธ่
จะว่าคอยขี้โมเสียเงินให้คอยแล้วจังหน่อยเจ้า
อืม มามาเอานมมือเอาลูกล่ะขอบใจเอื้อยเด้อ เออ
นี่
อ่าอ่า
โดยเราให้พันหนึ่งก็เอาพันหนึ่งให้สองพันก็เอาสองพัน
เออ อืม
ให้เท่าใดก็เอาเท่านั้น
อืม
เราให้ก็บุญแล้ว
เออ เอา กำลังต่อโต้ต่อเถียงกันอยู่เนาะ บ่าวเตียงกับ อ่าน้องไส้พี่น้องเอ้ย <laughs> เอาพี่น้องเนาะหลังจากมาแต่บ้านน้องแช่ไปมอบ อ่าตะนางให้เฮือนซ่านให้กับน้องแช่ไปที่เรียบร้อย มื้อนี้ก็ แวะมาหาทาง น้องไส้ก่อนกลับพี่น้องเอ้ยเนาะวุ้นก็ อ่าให้น้องเพิ่นพาไปแจกขนมอยู่บ้านพูนทางภูพู้นเนาะ กลับลงมามื้อนี้ก็ สิมาแจกอยู่หน้าเฮือนหน้าซานของน้องเพิ่นนี่แหละ ให้เพิ่นเอิ้นญาติพี่น้องเนาะอ่าลูกหลานหรือว่า ลูกป้าลูกลุงเนาะให้มากินขนมนำกันมาแจกนำกันอยู่เฮือนของน้องไส้มื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าไปแจกอยู่พุ่นแล้วเราก็ต้องมาแจกพี่นำเนาะเพื่อ อ่าบ่เป็นการน้อยใจกันเนาะบางเทื่อเอ้ยน้องไส้ไปแจกอยู่พุ่นคือบ่แจกเฮือนน้องไส้ว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> เอาเองพุ่นก็เลยซื้อมาอ่า ซื้อไว้พุ่นก็มันเหลืออยู่สองแพ็คก็มีอีกพี่น้องเนาะเล็กน้อยแจก ช่วยๆกันไปเนาะเป็นเงินของทางแม่ใจดีจากฝั่งไทยเนาะเพิ่นอยู่ต่างประเทศพุ่นแหละนะแต่ว่าเพิ่นฝากมา ให้ทางวนนี่ไว้ อ่าซื้อของฝากของต้อนหรือว่า ซื้อช่วยเหลือเป็นเบื้องต้นเนาะอ่าวนก็เลยเอานี่แหละมาซื้อขนมแจกเด็กน้อยล่ะพี่น้องเพราะว่าบ่เคยเห็นแจกขนมให้เพิ่นจักเทื่อเนาะ อ่ามาเบิ่งนำกันว่าสิหลายส่ำใดเด็กน้อยเนาะแต่ตามจริงก็อยู่ในกลางบ้านบ่ได้พี่น้องเด็กน้อยหลายเนาะ อืม เอาสำหรับพี่น้องเนาะก่อนอื่นเด้อพี่น้องเด้อกราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีหมู่เพื่อนกันเบิดสุผู้สุคน เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจบุญเบิดทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวบุญสาละวันเด้อพี่น้องเด้อเนาะ อ่า ยามค่อยค่ำลงแรงสิเบิดเวลาเวลาล่ะโอ้สี่โมงแรงเลยพี่น้องเอ้ยเนาะตอนนี้สี่โมงแรงแล้ว เนาะ อ่าเพื่อแวะไปหาทาง ข้างหน้าอีกเนาะโอ้ยันค่ำยันมืดหมดแล้วเมื่อหอดเทือนหอดซานกับพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าโอเคพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวติดตามรับชมนำกันเนาะแจกเครื่องอยู่บ้านน้องไส้อีกเนาะขนมพี่น้องเอ้ยแล้วก็มีเนาะไป นี่แหละพี่น้องเอ้ยเรือมาจาก อ่าบ้าน อลางใหญ่บ้านอลางใหญ่ เนาะ
โดย
พอจะข้ามไปทางบ้านอลางน้อยก็ อย่ามันบ่ทันค่ำล่ะ
โดย
ก็เลยกลับขึ้นมาก่อน
โดย
ให้พา ไกด์นำทางพากลับขึ้นมาก่อน
โดย
<laughs> สวัสดีเด้อเนาะทางพ่อน้องไซเนาะ
สวัสดี ดี แม่
อ่า มาหลอบแรงเนาะ
โดย
อ่าก่อนสิกลับก็เลยอยากจะมานี่แหละแจก
โดย
ให้น้องไซเพิ่นแจกขนมอยู่นี่ก่อน
โดย
อยู่หน้าเฮือนหน้าซานเจ้านี่แหละเนาะ
โดย
อ่าแจกซัมมี่ก่อนพี่น้องเลยเนาะ ก่อนกลับ ขอไปแจกอยู่พุ่นแล้ว อ่า
ที่กลับอยู่ชั้น
พุ่นละเซโนพุ่นละบาทนี่ อ่า อ่า พระเจ้าจะกลับไปเฮ็ดเวียกนี่กลับไปเขตใดบัดนี่
เขตเซโปนนี่
เซโปนนี่เนาะอ่าอยู่ในแถวตัวเมืองเซโปนนี่เนาะ
แม่บ่แล้วแถวบ้านนอกพุ่นแหล้ว
เออเออ เออ
แถวอันนั้นแถวภูแล้ว
มาแจกขนมอยู่นี่แล้ว <laughs> อ่า สร้างทามเนาะแล้วก็โอ้เป็นหูเป็นทามรู้จัก คักร้ายลูกสาวเจ้านี่เนาะ
ผู้นี้น่ะ
เออ
อันนี้ลูกชายยังได้นี่
ไอ้ ฮะ อันนี้ลูกชายบ่
ลูกชายเลยนี่
อันนี้น้องของน้องไซบ่
แม่นแหละ
ซื้อในไหนผู้นี้น่ะเบิ่งเบิ่ง
คือไว้
ฮะ
ถ้าไว้
ถ้าไหว
แม่น
ไหวอยู่บ่นี่ ฮะ
บ่ไหวแล้วนี่
บ่ไหวแล้ว
แม่นบ่ไหวเลย
โอ้ยเนาะ
อายกล้อง
สบายดีฮัม
สบายดี
สบายดีบ่
นบ
ยกมือเนาะเออเข้าโรงเรียนอยู่บ่
เขาอยู่
เออ เออเออเออ น้องผู้ ผู้ที่สองเนาะ
แม่น
ติดกับน้องไซเลยพี่น้องเอ้ย เออ หาคนอยากอายเนาะบ่คือเอื้อยเนาะ
คือเอื้อย
เออ เออ
อันนี้เคินกล้อง
เขินกล้อง
อ่า
น้ำพอบ่จักเนาะ อ่าน้องน้องไซนี่น้ำแม่บ่จัก <laughs> แม่กับเพิ่นกับบุคลิกแบบนี้บ่
บ่
บ่คือบ่
คือบ่กล้าซ้ำ
เออ
บ่กล้า
เออเออเออ
เรื่องเว้าเรื่องจานี่บ่กล้า
เออ แต่ว่าหน้าตาลักษณะนี่น้องไซนี่คล้ายคล้ายเจ้าเนาะ
คล้ายแม่
คล้ายแม่บ่ เออแล้วว่าโอ้แม่ข่อย อ่างามกว่าข่อยอีกแล้วว่ะ
อืม
แม่ข่อยงามแล้วว่ะ
แม่คนขาว
เออ อืม
อืมพวกแม่
เออ
กับ
เออ
ตอนเสียมันก็บ่ได้เจ็บบ่ได้ไข้
เออ
เพิ่นงามดี
เออ
แต่ว่า
บ่เจ็บบ่ได้ไข้
เนาะ
โอ้ยเนาะเพิ่นก็เบิดเวรเบิดกรรมเพิ่นเนาะเบิดอ่านี่แหละเนาะ
ดีเนาะ โดย โดย
อ่าคนไปแบบนั้นน่ะก็ บ่แม่นว่าบ่ดีได้ดีได้พี่น้องบ่
แม่น
คนที่เจ็บ
เฮาก็บ่ได้เสีย
อา
เงินมาหยังหั้นค่าปัวมาหยัง
อา อาคือว่าคนมีบุญอะนะฮะ
แม่น
ไปแบบสบายๆพี่น้องเอ้ยเนาะบ่ต้องให้ เดือดร้อนอ่า อืม
น้องก็ประตอนเลยฮะ
อืม <laughs>
ไปใช้นั่นไผ เฮ็ดหยัง
เอ็ดเก้า
ดาวเท่าไหร่
เฮ็ดข้าว ตำข้าวบ่
ตามเข้า
อ่าตำข้าวให้ทางบ่เตียง เอฟ ซี บ่เตียงเบิ่งเนาะ ตำข้าว เอฟ ซี เบิ่งพี่น้องเอ้ย ให้ได้ให้เพิ่นแล้วจั่งมาช่วยแจกขนมนำกัน อ่าแจกมีและซื้ออยู่ร้านป้าเพิ่นนี่แหละ
โดย
อ่า เพิ่นให้เพิ่น อ่าหอมปากหอมคอเนาะ
โดย
อ่าเล็กน้อยคือสิหลายอยู่เนาะในบ้านเนาะ
ลาย
อ่า อืมพี่น้องเอ้ย ผู้หล้าเพิ่นได้จ้ะลูกหล้าเจ้าน่ะ
ลูกลา
อยู่ภู
ลูกลาอยู่นำแม่เฒ่าอยู่ภูพุ่นน่ะครอบครัว
อ๋ออยู่ภู
แม่
เออเห็นน้องเพิ่นเว้าอยู่
แล้ว
เออ
บ้านอรวยฮะ
เออ
ลูกลา
บ้านอรวย อืมๆๆ ให้แม่เฒ่าเอาไปเลี้ยงเนาะแม่แม่เฒ่าทางใดน่ะ
แม่เฒ่าทางนี้
แม่เฒ่าทางเมียเนาะ
โดยแม่
อืม เฒ่าทางเมียเอาไปเลี้ยง
แล้วลูกเราเสียแล้วเราก็อยากเบิ่งแบบว่าอยากเลี้ยงเบิ่งหน้าลูกนะ
อืม
ลูกเราเสียก็ยังหลานเนาะ
อืมพอได้เบิ่งแทนหน้าแม่เนาะเบิ่งแทนหน้าลูกเลา
คันว่าเรา แม่น คันว่าเราเอา คันเราบ่มีเชอะเราก็บ่ได้ไปจอบไปอันนั้นลาวหั้นนะ
อืม
ลาวก็เฒ่าแล้ว
โดย
มีแต่ว่าเราว่าให้ขอ
อืม
ขอขอเลี้ยงแหน่เหรอก็ได้ก็ว่าสิเป็นหยัง
อืม อืมๆ
เขาเลี้ยงก็ส่ำลูกเขาเองหั้นนะ
แม่นนะ อืม
เพราะว่าเรา โดนแล้วข้อยก็บ่ได้ไป
โดย
บ่ได้ไปจอบลูกเลยบ่มีเวลาไป
อืม โดย
มาครับ
อืม บัดนี้จะไปเฮ็ดเวียกนี่จักมื้อสิมาบัดนี้
ที่ยี่สิบเจ็ดนี่นะที่สิบเจ็ดมานี่
อ๋อเดี๋ยวนี้วันที่สิบเท่าใดสิบสามบ่
แม่
สิบสามโอ้
สาม
โดนเติบเนาะ
เจ็ดโดนเด้อ
อ่าสิบกว่ามื้อพี่น้องเอ้ย
แม่
อ่า
อันนี้ก็ยังบ่ได้เมื่อขอพักนำเขา
ลูกฉันซ้ำนี่ อืม
ขอมาเบิ่งลูกลูกสาว
อืม
น้อยๆขอเบิ่งแบบบ่สบายนี่
โดย
ขอพักนำเขา
อ่า นั่นละ อืม ไม่ใช่คืออ้ายมานี่เห็นทีมงานเฮาบ่สุขุสุคนแล้วบ่
เห็นแล้ว
ครบบ่แล้วบ่
โดยนั่นแหละ
อืมยังก็ว่ายังบ่ครบนะข้อยว่า
ยังอยู่
<laughs>
ยังอยู่
อ่า
ยังบ่ครบ
เห็นไผแน่
ก็บ่จื้อคือกันได้
บ่จื้อบ่คนที่ตุ้ยนี่ไผจ้ะบ่
บ่ฮู้แล้วนี่ <laughs> คือ
เออ ลุงเฮิม ลุงเฮิมได้นี่ อ่า
ปวดหัวเด้
ผัว
เออมีหยังกินได้เด้นี่เด้
มีแล้วมีแต่ขนมกับมีแล้วลุงเอ้ย เออ
กินยาเนี่ยบ่ไหวได้เด้นี่
เออหน้าซีดคือข้าวต้มซ้ำเนาะ
บ่ไหวเมื่อย
เออ พักผ่อนหลายๆนี่เด้อลุงเฮิมเด้อ
สู้ๆสู้ๆ
<laughs> เนาะอากาศมันเปลี่ยนเนาะเดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็หนาวพี่น้องเอ้ย เออ เอาสู้ๆเอาได้เนาะ
โดย
อ่าคืออยู่พุ่นอยู่สวนเจ้านี่ไกลบ่ ดินดินดินของน้องดินจัน
ส่วนตัวใด นี่เนี่ย นี่โลดวิทย์เฮือน
อันนี้นี่ไกลนี่
แม่น
เสาไฟฟ้านี่
ใกล้นี่แหละวิทย์ตัวนี้แล้วก็แม่นแหละตัวนั้น
อืม อืม
ฮอด ฮอดคากุกไม้ใหญ่ๆเด้กุกไม้ตัวอ่า
ได้
คาเสาไฟตัวนั้นแม่น
อืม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 
นั่นแหละแบบคันมีเงินมีคำก็
อ่า
สิถมน้องตัวนั้นแล้วก็สิตั้งเฮือนอยู่นั่นแหละ
ตั้งเรือนให้ทั้งลูกเนาะ
แม่น
อืม
นี่ยังยังบ่ได้เงินเสียเฮาก็
เออๆคือพ่ออยู่เรือนนี่คือคือเจ้าอยู่เรือนนี่เจ้าเป็นลูกชายกกบ่
บ่แล้วลูกชายผมตัวรัสเซียนี่แหละ
อ่า
นี่ผู้นี้แหละ
กกอยู่นี่เนาะ
แม่น
เจ้าน่ะผู้ที่เท่าไหร่
ผู้ที่สาม
ผู้ที่สาม
เออ
คือเจ้ามีอ้ายน้องจักคนเกาะ
สาม
สามคน
โดย
เออคือว่าเจ้ามีเอื้อยเนาะแม่นบ่
แม่น
เอื้อยแล้วก็อ้ายกกเนาะ
แม่น
เออ ก็ถือว่า อยู่ในนี่ก็สุดแต่นำเจ้าแล้วบัดนี้เนาะ
สดน้ำค่อยนี่แหละ
เออเพราะว่าเจ้าเป็นคนเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เด้เนาะ อืม เพราะว่าทางอ่าชนเผ่าหรือว่าทางเขตลาวเทิงเพิ่นสิ พอผู้ชายอยู่เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ต้องรับผิดชอบเบิดดินดอนตอนหญ้าเนาะ
โดย
หลังจากอ่า เบิดบุญทั้งพ่อทั้งแม่ไปเนาะ
โดย
ก็มีแต่ทางลูกคือ อ่าอ้ายหยังเกาะ
ตัวใด
ชื่อเจ้าชื่อหยังเกาะ
ชื่อคง
อ่าบุญคงเนาะ
แม่นแหละบุญคง
อ่าเฮาบ่อ่าบุญทวงศ์เฮาน่ะ
โดย
<laughs> หรือว่าบุฉายาบุญสาละวันเนาะ
โดยยินดีต้อนรับ
บ้านอยู่พู้นสาละวันพู้นแหละ
โดย
เออ อืมๆเอาสบายน้องเอ้ยเนาะเดี๋ยว รอท่าน้องเพิ่นมา แจกขนมให้น้องหมู่คู่เพิ่นอีกก่อน
โดย
เนาะ อ่าเมื่อกี้ไปแจกอยู่บ้านโรงเรียนเพิ่นพู้นแหละ
โดย
อืมๆเอาโอเคไว้รอก่อนแป๊บหนึ่งพี่น้องเนาะ
โดย
อ่า ดีใจนะเนาะ แต่ก่อนอ่าซุมซุมอ่าทีมงานเราบ่มานี่มีไผแหน่มาซะ
อ่าน มีหยังก็ โอ้ยชื่อหยังเลย
อืม
อ้าย
บ่จื่อเนาะ
หยังก็ หยังก็เฮ้ย ไทยก็มาแล้วคือ
คนเป็นเป็นคนไทยบ่เออ
คนไทยหยังก็ชื่อ
เพิ่นน้องเพิ่นบอกแล้วมื้อน่ะ
คนไทยยังไงก็ชื่ออะไร มือมาสัมผัสแต่ทวิตโลด ไผก็ลืม
จักคนมาสองบ่
คนเดียวบ่
อืม
ช่องนี่แหละ ไผก็คนไทยมาแต่กี้
<laughs> อย่าดอกบ่เป็นหยังดอก
เจ้าบ่ฮู้ชื่อ
เออ
เจ้าลืมแหละ ตัว
<laughs>
อ้ายมาช่วยมามาเฮ็ดคลิปนำชัยนี่นะ
อืม
อิหยังก็ มันเออแม่นน่ะไอ้มัน
อืม
มันคนเดินทางนั่นแหละ
อ๋อ
ว่านะ แล้วคนไทยแน่เพิ่นจักบ่ฮู้นะ
อืม อืม
ใส่เห็นอยู่บ้านนาดอดนั่นแหละ
อืม
ตัด แล้วก็มาพี่มาเบิ่งเพื่อน
ๆได้ คือทุกมื้อนี่น้องชายนี่ตำทุกมื้อบ่ มีแต่ลาวบ่ตำ
แม่ แม่ แม่เราแน่แม่เรายังอยู่กำก็บ่ได้ตำมีแต่ใช้หั้นแหละกับ
อา อืม อืม
น้าเพิ่นมาช่วย
คือว่าเห็นช่างเห็นโรงสีอยู่ซะ
หกสี่มัน ไดมันตายแล้ว
อ๋อได้ตายแล้ว
แต่ว่า
อืม
ใช้ได้ไหมสิได้
อืม
แต่ว่าคันยังบ่ มีเงินก็ฝากก่อน
อืม <laughs>
ถ้ามีเงินถ้าจะซื้อ
อา อ๋อ ใช้หาพาไปเบิ่งเบิ่งได้จะเบิ่งพี่ อันบ่โรงสีข้าวเจ้าน่ะ ได้มันตายเนาะ
โดย
ก็เลยงานเข้าน้องไชตลอดเนาะ
แม่
<laughs> อา เอ้อ๋อ
ตาย ประมาณสองสามเดือนนี่นะตาย
อืม
เบิ่งมันตืดซื่อๆมันบ่แพ้ แม่น
อ๋อ ตืดซื่อๆเนาะ
แม่น มันแก้บ่ได้นะ
อืม
ไดมันตาย
อืม ไดมันบ่ทำงาน
แม่น
อืม เลยงานเข้าน้องไชตลอด <laughs> น้องไชกับแม่เปลี่ยนกันเนาะ
เอ้ยนั่นแหละ
เออ
ลางเทื่อก็ไปซีเฮือนเขาคันมีเงินก็ซีเฮือนเขา
นี่นะ อืม
ให้เขาตำเอา
อืม โดย อา ห้องนงห้องน้ำก็เจ้าบ่เป็นคนเฮ็ด
บ่เขา จ้างเขาเฮ็ด
อา จักปีแล้วห้องน้ำเนาะบุบุญเข้าไปนั่งมื้อน่ะป๊าดโธ่
ประมาณ สอง สามปีสี่ปีประมาณนั้น
อืม ปลวกจะขึ้นเลยเนาะ
เต็มแล้วนะห้องน้ำก็สิเต็ม
อา ปลวกจะขึ้นแล้วเนาะ
โดย
อืม
มันสิอันนั้นมาแล้วนะ
โดยๆ
ดนแล้วห้องน้ำนี่ก็คือเฮือนนี่แหละดน
อืม เรือนก็เนาะ
เลย
อ่าเซใต้เซครัวแหละพี่น้องเอ้ย
แม่
อา
ลุกไปลุกมาแล้วนะมันล่มเลย
อืม แม่นละ
จะดนแล้วนะ
อาๆ ถอนหมดแล้วเนาะ
เนาะ
พาครับพี่น้องเอ้ย ตู้เย็นเมื่อวานก็น้อง อ่าใส่
เพื่อนนี่ก็แต่ค่อยยังน้อยอยู่
ต้อง อ่า
แต่ซ้ำนี่แหละเห็นไหมนี่
ซ้ำลูกชายพี่
แม่
โอ้ระดับสาวกว่าปีเนาะ อ่าๆๆกระบอกกระพังปะเนี่ยอะไรพี่น้องเอ้ย อืม พี่ทางยาย อ่าเอาเผามาโอ้เป็ดลาเนาะยายเนาะ
เป็ดลูก
โอ้ อืมอืมอืม เลี้ยงแพดีตัวนี่เป็ดนี่เนาะ
ใส่ช่องโตนี่
มันยังก็
นี่เป็ดอีใช่นี่
เป็ดนางไส้สองตัวนั่น
แม่
<laughs>
เป็ดป้าหมดนี่
เออ อืม
ตาโตแบบว่าผัวเราตายแล้วเรามาอยู่เฮือน
อืม
อยู่เฮือน
เลย อืมอืม
เป็ดอีใช่
อืม สงกรานต์นี่ก็ได้ขายได้เนาะปีใหม่ลาวนี่เนาะ อืม หากเป็ดอันนี้บินได้เป็ดเนาะ
บินเลยบินตลอดเลย
อ่า อ่า
เป็ดกึ๊
อืม
แต่แม่นเป็ดกา
เลย อืมอืม อืมโอ้พี่น้องเอ้ย ยังได้บาทนี่
สวัสดี
สบายดี ว้าเหงื่อแตกเหงื่อแตน
อ่าเมื่อย
เมื่อยบ่ ฮะ
เมื่อยตอนข้าว
เมื่อยตำข้าว
โอ้ย
อ๋อได้เงินจากพันตำข้าวนะ
ได้ห้าพัน
ได้ห้าพันแม่นเหรอห้าพัน
นี่ห้าพัน
โอ้ห้าพันสิบเทื่อบ่ได้นี่
ห้าพัน
ห้าพันสิบเทื่อ ใช้แลกอยู่บ่ ปะบุญยังบ่เคยเห็นตำเทื่อได้นี่
<laughs> อันนี้
ขี้หมูบ่จัก
เว้ยมานี่
ฮะ
จังหน่อยเสียเงินให้คอยอีกเออจะเอาแล้วเสียเงินให้คอย
ใช่ <laughs>
นี่
โอ้แม่นความลาวพี่น้องเอ้ยโอ้โธ่
จะว่าคอยขี้โมเสียเงินให้คอยแล้วจังหน่อยเจ้านี่
อื มยอมแล้วยอมแล้วพี่น้องเอ้ยเมื่อน่ะเสียค่าหนึ่งเข่าละสามพัน สิมาเคลียร์ค่าตำเข่าสามพันนี่บ่ไหวแล้วข้อยก็ได้ <laughs> ยอมแล้วยอมแล้วเก่งเก่งเก่งเนาะ
เคย
อ่า บัดนี้คือบ่บุญเว้าอยู่หมู่บ้านน่ะบ่บุญว่าจั่งใดเกาะ
อืม
ตอนนั้น
หมู่บ้านอาลางบ่
อ่า
หมู่บ้านอาลาง
บ่บุญเว้ากับเจ้าแนวใดเกาะ แจกพุ่นแล้วมาแจกพี่บ่
โดย
อ่าหมู่เจ้ามีอยู่บ่แถวนี้
มี
อยู่อยู่เคยใกล้นี่บ่
ไปไปแจก
เออ
ไปแจกแถวบ้านใครเอิ้นคน
เออเอิ้นเอิ้นอยู่นี่อยู่นี่นี่มาก็ได้นี่ใกล้นี่
เอิ้นอยู่พูดมีคนหลายอยู่นี่
บ่โอ้ขนมบ่หลาย มื้อหลายจึงแจกได้หลาย
อ๋อ แจก
<laughs> เออนี่ใกล้นี่
ให้พูดละซองก็ได้
เนาะเนาะให้ผู้ละสองก็ได้ นี่เอิ้นไปในเฮือนใกล้นี่เพิ่นเล่นเล่นเห็นเพิ่นเล่นอยู่นี่หั้นนะ
เอ้ยไปอยู่นี่
เอิ้นเพิ่นมาเด้อ
อ่า
อืมมื้อหลายจึงแจกหลายมื้อนี้มื้อน้อยแจกน้อย
น่าจะแก้วอยู่เด้อ
เออ
อยู่เด้อจ้าแก้วเด้อ
<laughs>
อย่าเด้ออย่าเด้อจะแก้วเด้อ
เออสำนีบุญพ่อไว้อยู่ร้ายกว่านี้บุญบ่ไหวเด้
เอ้ย
พี่น้องเอ้ย
เจ้าบ่ไหวเจ้ายังไหวข่อยบ่ไหวแล้ว
ฮะ แม่นบ่
ตับเขาเมื่อยแล้ว
อืมรักแก่แล้วบ่
จำนี่ก็เมื่อย
เออ
เมื่อยตับ
เออ
นี่ก็จม
ใช้หมูมาละบาดนี้เอิ้นไผเอิ้นหมูมาหยังบาดหมูงุ้งนะบาดนี้
บ่ได้จบ
เออคนน่ะเอิ้นมาแหละ เออ
เด้อ
อืม
พูละซองพ่อน่ะ
โดย
ให้พูละซองยันบ่พอ
เออเอามาเออมันมา
อย่าเด้อเด้อจ้าที่แก้ว
เออ
แต่จ้าที่เจอเด้อ
เออ โดย
นายเลยไปเดี๋ยวเว้ย ไปไปจุดไหนไป ไป
อันนี้ว่าหมูเจ้าน่ะ
บ่แม่นหมู่
อืม
อ้าว
อืม ให้ผู้ละสองรถผู้ละสองรถ
อ้าว
เออ มามาเอานมมือเอาลูกละขอบใจเอื้อยเด้อ
อ้าว
เออ
นาย
อ่าอ่า อืมเดี๋ยวนี้ผู้นี้ยังไม่ได้เนี่ยผู้นี้น้อยนี่
เอาก่อน ยังเอาก่อน เสียเอาก่อนไปจุดได้เนี่ยไป
เอาก่อน อ่า
ยังก็ไอ้
บัดมือนะบ่าวมีขนมเวลาน่ะจึงไปแจกกลางบ้านเจ้าเด้อ
โดย
วันนี้ไปเนี่ยผู้นี้แล้วเขาตีกันมันบ่พอ
นาย
อ่า
นาย ข่าว เอาครับ
อืม อืม
นาย
มาเอามีน้ำมันมีมีน้ำเด้
เออจางแจ้ไก่เออไม่เลย
เอามีน้ำ เอามีน้ำน้องไอ้
อ้าว
น้องไส้ อ่า
อ่า
ขอบใจแน่ขอบใจเด้อสิ เออ
แน่สุกกระซักสุกกระซัก
ให้บ่มีบ่ เอามีบ่เอามีนี่ ไปห้องห้องละห้องคนเอามีก่อนไป
อย่าเบิ้ลจะเบิ้ลเตะ ไปเลยไป
<laughs>
ฮ่า
น้องไส้สายแจกเนาะ อ่าสายแจก
แจกซื้อเงินบ่มี
แต่ยาไม่แล้วบ่ <laughs> ใช้ห้องคนมาเอาละห้องคนมา
ไปบ้านเอาไป
<laughs> เสียงแหบไปแล้ว
อืม
เออ
พูดละซองเนาะ
เด้อพูดซอ เหลือก็จะเอาเด้อแจกก็เป็นเด้อ
เดี๋ยว
<laughs>
เหลือที่เหลือค่อยรักหมด
ฮะ
เหลือค่อยรักหมดแหละ
เออ
เหลือเป็นของค่อยแหละ
อ่าแจกกันเป็นเด้อเหลือเป็นของเจ้าเด้อ
เดี๋ยว
อืม
พูดละซองเนาะ
แล้วแต่เจ้าแหละให้มันเหลือให้เจ้านะ
เออโอเค
อืม
เนี่ยมันสนาวเอ้ยไอ
ยืนซื่อเด้อบ่ต้องบ่ต้องดีใจบ่ต้องดิ้นเด้อ
เอาไอ้
เออ
เนี่ย
ขอบใจลูกขอบใจนมมือล่ะนมมือบอกเพิ่นนำแน่ เออบอกเพิ่นนำแน่
ป้าเนี่ยอ่ะ
อืม
นะครับ
อืม เลย อ่าขอบใจขอบใจอ่า อืมอืมอืม
มัด
ใช้เรือบ่บัดนี้
ยัง
อ๋อ บ่ต้อง เจ้าคือแจกเป็นแท้นี่ อ๋อเรือบาดนี่เรือเป็นของไส้บาดนี่เนาะ
โดย
ฮะ
เป็นของคอยเลย
<laughs> เรือเป็นของไส้พี่น้องก็แจกเป็นอีหลีนี่ โอ้ผมเป็นยังเอาไว้เด้อเอาไว้กินเจ้าเองนั่นแหละมีแล้วบ่มีกินเจ้าน่ะ
โดย มี
มีแล้วเนาะ
โดย
อืมเอาไว้กินอีกเนาะ
โดย
เอาไว้ให้น้องกินน้ำแน่
โดย
บ่ได้มาเยี่ยมน้องอยู่บ้านพุ่นบ่น้องหลาเจ้าน่ะ
อืม บอ
บ่ได้ไปบ่มันไกลบ่
โดย โดย
อืม
ไปบ่
โอ้มีส่วนไปตลอดพี่น้องเอ้ย <laughs> อ้าเออโดยโดย
เด้อ
ไปบ่เตียง
โดยสบายดีเด้อ
สบายดีเนาะ
พี่น้องเอ้ย
อืม
ใช่ลุงเฮิมแล้วเมื่อแล้วบ่
ลงบ่มื้อนี้
ลงเมื่อไรมาเนี่ยเออ
แล้วแต่ฟังเบิ่งบื้อนี่แล้วติดตามลงไปยังยังบ่จบบ่
อืมโดยโดย
ฮ่าลุงเฮิมคือเมื่อไวแท้
แล้วอยู่
อืมยังค้างคาอยู่เนาะ
พ่อ
อืม
โดยโดยโดยมีแต่ลงมาก่อน
กินนี่ก็ ตาม ยาทานลงไปก่อน อืมชุดเชะชุดเชะอยู่
ไปนะ
อ่าบ่าวยาวบ่าวบุญ
ฮ่า
เออไปแล้วเนาะ
บ่าวตูน คน
โดยโดย
ลุงเฮิมเมื่อแล้วบ่
พอพอก่อนค่อยสิลงแล้วก็เลย
อ่าอ่า
นอนได้ตื่นหนึ่ง
ลุงเฮิมเมื่อแล้ว
<laughs>
เพิ่นพาอยากลงว่าข้อยว่า
อืม
ลุงเฮิมเมื่อ
คิดก็คิดก็ก้ำกึ่งอยู่ข้อยก็ว่าสิลงอยู่แต่ว่าหั้นจั่งว่า นั่นก็แล้วผู้อื่นก่อนฟังเบิ่งผู้อื่นสิลงตามหลังว่าถ้าอาจารย์ลาวก่อนเพิ่นขึ้นมามัน
โดยโดย อืม อืมมาแล้วอาจารย์เล่าสิมา
อืมสวนกัน
อ่า
สวนไปสวนมา
ดำเนินการทุกเรื่องไอ้นี่แหละพี่น้องเนาะ
แม่นเอาเครื่องเอาของขึ้นมาแม่น
เฮือนน้องเอสเนาะ แม่นโอ้ผู้นี้แหละถ้าต้อนรับเพิ่นเนาะ
แม่น
อยู่เป็นหมู่เป็นคู่กันพี่น้องเอ้ย มันอยู่ผู้เดียวก็วางเวงได้เนาะ
แม่นตามโครงเนาะขึ้นมารอบนี้ก็ได้
<laughs> แม่น อืม
เออ
ลุงเพิ่มไปแล้วบ่ก็เห็นแวบๆเมื่อกี้นี่
ไปพู้นแหละหาน้องวัน
อืมอือๆๆๆ
แม่น
แล้วสิแวะมันดีบ่ลุงเฮิมแวะมันดีข่อยสิหยอกเรา
หาน้องวัน
อื
หยอกว่าใด
ม
บ่ได้หยอกว่าเราได้
อืม
ข่อยสิหยอกเราให้แต่ผู้สาวบ่ให้บ่ข่อยบ่
<laughs> โอ้ใช้จะจะเห็นใช่ป่ะ
เฮ็ดลุงเฮิมเมื่อกี้นี่เรามาแวบ
เห็นแต่ลงเฮิมเนาะแต่บ่เห็นผู้สาว
ๆโดย
หาคือว่าเราให้ผู้สาวซะ
เราให้ผู้สาวเราไปกันน้องบัด
เออสาววัน
อ๋อสาวันสาวัน
<laughs>
ให้แต่ผู้สาวบ่ให้ลูกให้หลานได้บ่สิบ่
เออ
โดย
เอ้
อ๋อ
ยพี่น้องเนาะ
สร้าง
ให้แล้วแต่อยากหยอกเรา
เก่งเลยพี่น้องเอ้ย
อ
เอ
ซื่อๆ
ืม
อ เป็นเป็นงานเป็นงาน
เพิ่นเพิ่นให้เท่าใดก็เอาเด้อเด้อลูกหล่ะอย่า
อ่า
โดย
บ่ต้องเว้านั่นเดะเพิ่น
อืม
มันบ่งามเพิ่น
โดย
เลย
ให้เท่าใดก็เอา
เฮาก็สิหยอกซื่อๆ
เออๆๆเพิ่นให้เท่าใดก็เก็บไว้
อืม
โดยเราให้พันหนึ่งก็เอาพันหนึ่งให้สอง
อ่า
อืม
พันก็เอาสองพัน
อืม
เออๆ
ให้เท่าใดก็เอาเท่านั้น
อืม
อืม
เราให้ก็บุญแล้ว
เออสิแน่
เออ เนาะ คักๆแบบนี้เนาะชมเชยชมเชย
อืม เซ้ย
อ่า เอ้
อืม
ยเก่งหลายพี่น้องเนาะ
อืม
ไปสามีแต่ค่อยค่อยเข้าเข้าไปเบิ่งอันนี้ก่อนอันน่ะเรือนอ่าแม่แม่เฒ่าบ่เอ็ดบ่
ไปโอเคเนาะ โดยโดยโดย แม่นแม่น
นี่แหละคือว่ายัง
แม่นอยู่
อืม
คือว่าตายโตนนี่อยากไปเบิ่งจักหน่อย
แม่นแม่น แม่น ไปเบิ่งเราแน่เนาะทางบ่เตียงพี่น้องเอ้ย
ไปแต่ยามมันค่ำเนาะ
โดยโดยโอเคเนาะบ่เตียงเนาะโดย
โดย
เนี่ยเจอเนี่ย
โดยโดยไปไป
ไปก่อนเด้อนางเด้อ
อ่า
เด้อ
สบายดีสบายดีบ่เตียงแน่สบายดีไว้
เดี๋ยวบ่าวสิมาใหม่เด้อ เดี๋ยวเดี๋ยวบ่าวสิมาใหม่เด้อ
สวัสดี สบายเด้อไปทางปลอดภัยเด้อมื้ออื่นมาเด้ออย่าลืมเด้อ
เออ
Thank you.
มาเอาของหลายๆเด้อเอาเสื้อให้ค่อยจะเว้าแล้วเมื่อกี้นี่
อ่า โอ้โห
ให้เลือกเสื้อ
เออไปซะเอาขึ้นไว้เฮือนบัดนี้เนาะ
เลย
อ่า ขึ้นไว้เฮือนไว้ซ่านก่อนบัดนี้เอาขึ้นเอาขึ้นเอาขึ้นไว้บัดนี้แหละ
อันนี้ก็เอาขึ้นบ่
เออ มื้ออื่นบัดบ่บุญมาแล้วก็ มื้อหน้ามานะบ่แม่นมื้ออื่นดอกบ่บุญมีเครื่องของขนมหลายแล้วจะมาแจกอีกเนาะ
เลย เลย
อ่า เอาไว้เอาไว้
เอ้ย
อืม
มาพอเดียวแหละ
อืม
คอยไปเจอ
อืม เนาะพี่น้องเอ้ย
เออ
อ่า
อยู่นี่
เออเก็บไว้ดีๆ
สิจังหน่อยสิเปิดห้านแล้ว
เปิดห้านยัง
เปิดห้านขายขนมเลย
<laughs> มันหลายเนาะ
<laughs> โดย
เออเอาซะโอเคเนาะน้องหลาเนาะมื้อนี้กะบุญกะสิมาบอกน้องไซ
โดย มาสิเมื่อ
ว่าสิเมื่อแล้วมื้อนี้เด้อ
โดย
อ่าอีกประมาณจัก สองสามมื้อ
โดย
สามสี่มื้อพุ่นแหละ
โดย
ประมาณวันจันทร์วันอังคารสิขึ้นมาหาใหม่เด้อ
โดย
เออสิมาลาน้องไซก่อนก่อน
โดย
ลงเมืองก็ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
อืม
อ่าจังได๋ก็ฝากขอบคุณคุณ เอฟ ซี แน่ที่เพิ่นฮักเพิ่นแพงอยู่
โดยขอบใจ
ขอบใจเด้อ เอฟ ซี
ขอบใจ เอฟ ซี
ป้าลุง
ป่าลูก
เบิดสุขุสุคนเด้
บทสุขุสุขคนที่เบิ่งคอยตอนนี้ฝากติดตามช่องลาวได้เด้อคันอยากเห็นคอยให้เราให้เงินคอยหลายๆ
อ โดย โดย <laughs> โอ้ยคัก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 พี่น้องเอ้ยเอาซะเนาะมื้อหน้ามาใหม่มื้อนี้บ่ได้ให้เงินในมื้อนี้เด้อให้แต่ขนมกับหมี่ก่อน
โดย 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 โดย
มื้อหน้ามีเงินจังสิมาให้เด้อ
โดย
แต่มื้อนี้เบิดเงินแล้ว
โดย
มาหาขอเงินเมียก่อนบัดนี้
โดย
<laughs> โอเคบ๊ายบาย
บ๊ายบายเมื่อแล้วก็ซื้อ
บาย
อย่าลืมซื้อมักไม้ให้คอยเด้อ
หมากไม้เนาะ
โดย
โอเคมากินหมากหยัง
มักหยังก็ได้
หมากหยังก็ได้เนาะ
โดย
หมากขาม
เอาก็ได้
<laughs> โอเคอยากหมากไม้เนาะ
โดย
เอ่อหมากแอปเปิลเคยกินบ่
เคย
หมากองุ่นเคยกินบ่
บ่เคย
บ่เคยเนาะ
เลย
หมากบ่ชนิดหมากไม้เจ้าเคยกินหมากหยังแหน่
เคยกินหมักเกี้ยงหมักไอ้ป่นหมักกระเซล หมักกระเซลกับว่าหมักเงาะ
อ๋อ หมากเงาะเนาะ
โดย
เออๆๆ
<laughs> ลืมตลอด
โอเคมื้อหน้าสิซื้อมาฝากเด้อ
โดย
โอเคจ้ะบ๊ายบายขอบใจหลาย
โดยบ๊ายบาย
โดย <laughs> ไปซะพี่น้องเอ้ยเนาะก็สิได้ขออนุญาต จบคลิปเดินทางก่อนบัดนี้เนาะอ่า โอเคพี่น้องเอ้ยผมก็จะได้ขออนุญาตจบคลิปลาพี่และน้องเพียงส่ำนี้ก่อนขอบคุณขอบคุณขอบมุกขอบใจ ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี วัดสุขุสุคนเด้อที่เข้ามาเป็นกำลังแรงใจให้กับบ่าวบุญ สาละวันตลอดมาเนาะตั้งแต่ ขึ้นมาเซโปนพี่น้องเอ้ยเนาะพ่อแม่พี่น้องก็ คอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะ รับชม อ่าคลิปบ่าวบุญสาละวันแล้วก็ทีมงานวัดสุขุสุคนเนาะพี่น้องเนาะเอาคลิปนี้ลาก่อน สบายดีและสวัสดีบัดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อ